เอาละครับกลับมาเจอกันเบรกที่2กับรายการพระเครื่องสุวรรณภูมินะครับ เหมือนที่พูดไว้ตั้งแต่เบรกแรกวันนี้จะมาแนะนำพระใหม่ที่น่าสนใจนะครับเกจิอาจารย์ในยุคปัจจุบันนะครับปัจจุบันเนี่ยเราทัน หลายๆท่าน ไม่ว่าจะเป็น เอาไล่ตั้งแต่ ท่านมหาสุรศักดิ์ นะครับวัดประดู่ แล้วก็ยังมี หลวงพ่อสมชายนะครับหลวงพ่อสมชายวัดปริวาสหลวงพ่อช้างวัดจุกเชอนะครับท่านอาจารย์สุริยันโคสปัญโยนะครับพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบง แล้วก็ ครูบาอริยชาตินะครับครูบาอริยชาติ แล้วยังมีอีกหนึ่งรูปนะครับหลวงปู่ศิลา หลวงปู่ศิลาแล้วก็ท่านอาจารย์ดิเลกวัดหนองทรายวันนี้ จะมีวัตถุมงคลที่น่าจับตามองของหลวงปู่ศิลาแล้วก็ท่านอาจารย์ดิเลกวัดหนองทรายมาแนะนำให้คุณผู้ชมกันนะครับว่า ควรจะเก็บแบบไหนนะวันนี้ผมมีรูปหล่อเบ้าทุบหลวงพ่อศิลานะครับรูปหล่อรุ่นเบ้าทุบนี้เขาเรียกว่ารุ่นเลื่อนยศนะครับสร้างแค่จำนวน 1,600 องค์เท่านั้น สร้างตามมวลสารเลยมวลสารหมดพอดีเลยมวลสารหมดก็คือหยุดสร้าง นะครับนี่คือมิติใหม่แห่งการสร้างพระที่สามารถทำสำเร็จได้ภายในวันเดียวนะประกอบด้วยเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงเนื้อเงินเนื้อทองคำ นะครับ3เนื้อ นะแล้วมีโค้ดมี ตอกชัดเจนนะครับด้านล่างตอกคำว่ารวยตรงสังกตินะครับจะตอกโค้ดกลมๆไว้นะครับ หลวงปู่ศิลา สิริจันโทนะครับผู้มีญาณอย่างรู้มีจิตใจเมตตาสูง หลวงปู่ศิลานะครับหรือว่า เอาเรียกกันติดปากเลยหลวงปู่มหาศิลานะครับท่านเกิดเมื่อวันที่14ตุลาคมพุทธศักราช2488ขึ้น8ค่ำเดือน11ปีละกา นะครับ บรรพชาเป็นสามเณรครั้งแรกอายุ15ปีณวัดธาตุประดับนะครับอุปสมบทสังกัดมหานิกายเมื่อปีพ.ศ. พุทธศักราช2509ณวัด บูรพาพิรามจังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีเจ้าคณะร้อยเอ็ดสมัยนั้นนะครับเป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงปู่ศึกษาพระปริยัติธรรมอย่างมุ่งมั่นจนสอบได้นักธรรมเอกและสอบปริญญา6ประโยค และได้รับ พัดปริญญากับสมเด็จพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เมื่อปีพุทธศักราช 2515 ณ วัดพระศรี ศาสดารามนะครับและได้รับหน้าที่เป็นอาจารย์สอนที่โรงเรียนวัดนิคม คณารามจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเป็นพระที่สวดปฏิโมกข์ในการลงพระอุโบสถของคณะพระสงฆ์มาโดยตลอด เมื่อแตกฉันด้านปริยัติแล้วนะครับหลวงปู่มหาศิลาได้จารึกแสวงบุญไปปลีกวิเวกหลายจังหวัดเช่นจังหวัดอุดรธานีหนองคายชัยภูมิเดินธุดงค์นะครับณภูเขา อันสงบนะครับไม่ว่าจะเป็นภูเขาควายสปป.ลาวในปี 2517 เดินไปกับหลวงพ่อวัดบ้านชาติจังหวัดร้อยเอ็ดหลวงพ่อมรณภาพไปแล้วนะครับ หลวงปู่ได้พบกับครูบาอาจารย์มากมายอย่างเช่นหลวงปู่ทองมาถาวโลนะครับวัดสว่างทาสี หลวงปู่มหาบุญมี สิริทโลนะครับหลวงปู่ศรี กุฏศรีโลนะครับแล้วก็เป็นสมิกธรรมกับพระอาจารย์หลายรูปเช่นหลวงพ่อสมานหลวงปู่หนู หลวงปู่สมสิทธิ์นะครับหลวงปู่ล้อม หลวงปู่นะครับได้เรียนอักขระเลขยันต์ทั้งฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวและได้อ่านคัมภีร์โบราณได้อย่างแตกฉาน ยันของหลวงพ่อเนี่ยรู้สึกว่าหลวงพ่อจะเขียนยันใหญ่ๆนะเขาเรียกว่ายันอะไรนะ มหายันเหรอ น่าจะเป็นผืนใหญ่ๆเลยนั่นนะเขียนไว้ตั้งแต่ปีหนึ่งกว่านะครับเท่าที่สัมผัสมานะผมสัมผัสหลวงปู่มาหลายครั้งนะครับหลายครั้งหลายวาระหลวงปู่เนี่ยจะเป็นพระที่อารมณ์ดีนะครับเป็นพระที่อารมณ์ดีมาตลอดเลยพูดหยอกล้อ กับบรรดาลูกศิษย์เนี่ยอย่างใกล้ชิดนะครับท่านจะมีอารมณ์สุนทรีตลอดเวลาและท่านจะชอบมหาสังเป็นพิเศษ นะครับมหาสังเนี่ยถือเป็นของขลังเป็น คุณวิเศษที่มีฤทธิ์ในตัวนะครับ วัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับมีน้อยผมแนะนำให้เก็บเลยนะครับเก็บได้ตอนนี้เก็บราคายังอยู่ช่วงอยู่ในเรทประมาณสัก พันต้นๆถึงพันกลางๆค่อนไปทางปลายนะครับนี่ด้านหน้าระบุไว้ชัดเจนเลย นี่คือด้านหน้านะครับหลวงปู่ศิลา จะเป็นรูปหล่อเบ้าทุบนะครับนั่นก็คือเทด้วยปูนแล้วก็ทุบเบ้าออกเขาเรียกเบ้าทุบ ทองแดงเนี่ยส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่จะเป็นทองแดงรมดำ นะจะเป็นทองแดงรมดำนะครับตัวอักขระนี่เห็นไหมครับ หนาๆนิดนึงนี่หลวงปู่ศิลาอันนี้คาบเบ้าคาบอะไรมันยังหลงเหลืออยู่นะครับก็ยังบังไว้คาบเบ้าคาบสะเก็ดไฟยังอยู่นะครับแต่เห็นขาวๆนวลๆแบบนี้นั่นก็คือคาบปูนนะครับคาบปูนเบ้านั่นเองปูนทนไฟนะครับ วิธีการสังเกตนะครับนี่จำใบหน้าก่อนเลยใบหน้าต้องเป็นหน้านี้เลยนะครับเห็นไหมครับเหลือบตาต่ำมองต่ำนั่นก็คือนั่งสมาธินั่นเองนะครับนั่งสมาธิหลับตานั่นเองนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่บนความคมชัดลึกนะครับ เส้นเกษานะครับเห็นไหมครับเส้นเกษาจะลึกๆคมๆนะลึกๆคมๆนะครับ ปึ๊บนี่ วันนี้ 6,000 นะครับวันหน้าอาจจะ 60,000 นะครับ เห็นไหมครับเส้นเกษาคมกริบเลยสังเกตตามซอกตามอะไรอย่างเงี้ยจะสังเกตเห็นเบ้าขาวๆนวลนวลตานะครับ ผ้าพวกนี้มีแม่พิมพ์นะครับมีแม่พิมพ์2ตัวอยู่แล้วหน้าหลังเพราะฉะนั้นเราจะเห็นตะเข็บข้างเนี่ยตะเข็บข้างเป็นการแบ่งนะครับบล็อกหน้ากับบล็อกหลังบล็อกหน้ากับบล็อกหลังจะเหลื่อมกันนิดนึงนะครับเนี่ยหน้าจะใหญ่กว่านี่มีเส้นแบ่งชัดเจนนะครับ สังเกตดูดีๆนะครับความคมชัดของริ้วจีวรนะครับเห็นไหมครับ ทุกเส้นสายรายละเอียดคม คมชัดลึกเลยบริเวณนี้ก็จะใหญ่ๆหนาๆหน่อย3เส้นนี้จะคม นะครับ บริเวณจีวรบริเวณนี้นะครับก็จะปรากฏรอยถากจะเป็นทุกองค์นะครับอันนี้เป็นในแม่พิมพ์นะจะเป็นรอยถากคมๆแบบนี้นะครับ อยู่บริเวณซ้ายมือเรานะซ้ายมือเรา มีถากคมๆแล้วในร่องนะครับตัวตอกเห็นไหมครับ ตัวตอกคมๆหน่อยนะแล้วสังเกตดูรอยครูดนะครับรอยครูดเนี่ยจะมี เสี้ยนนะครับเสี้ยนวิ่งเห็นไหมครับในร่องโค้ดจะมีเสี้ยนวิ่งเป็นรอยถาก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  เห็นไหมครับ อันนี้คือโค้ดบริเวณสังคตินะครับ จีวรด้านข้างนะครับด้านข้างบริเวณแขนนะ ลึกนะครับคมหนาหนาล่ำๆหน่อย นะครับ อันนี้คือบริเวณด้านข้างนะครับ สังเกตดูดีๆนะครับบริเวณเนี่ย ก็จะปรากฏรอยพับคมๆนะรอยพับคมๆพวกนี้จะล่ำๆหน่อย นะครับ เบ้าทุบนะ อักขระด้านหลัง เลื่อนยศนะครับอ่านได้ชัดเจนเลื่อนยศ ผิวโลหะก็จะเป็นสีแดงแดงเข้มนะครับ แดงเข้มๆเลย ความคมชัดของจีวรด้านหลังนะครับ โอ้คลาสสิกมากดินเบ้าเนี่ยแบบโอ้โหสมบูรณ์เลยนะครับ มองดูด้านข้างเห็นไหมครับว่าพระจะมีความอวบอ้วนนะอวบอ้วนล่ำมานี้ยังไม่เห็นปรากฏของเก๊มาก่อนยังไม่เคยเห็นของเก๊นะครับนี่เส้นแบ่ง ตะเข็บนะครับตะเข็บข้าง ยังไม่ปรากฏของเก๊มาให้เห็นแต่ในอนาคตนี้ไม่แน่นะครับ เห็นไหมครับความคมชัด โค้ดนะครับโค้ดใต้ฐาน อันนี้จะเป็นบริเวณใต้ฐานเห็นไหมครับรอยตะไบค่อนข้างละเอียดนะครับกระแสเนื้อในจะเป็นทองแดงนะเป็นทองแดงสดๆเลยนะครับ สีด้านนอกทำไมถึงสีเข้มกว่านะครับทำไมถึงสีเข้มกว่าบริเวณเนี้ยเมื่อโลหะมีความร้อนใช่ไหมเบ้าก็มีความร้อนเวลาเรากรอกของเหลวลงไปนะครับไฟมันก็จะเกิดร้อนกับร้อนเจอกันมันจะฟู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วไอ้คราบสีแดงเข้มๆแบบนี้มันคือสะเก็ดไฟนะครับเนี่ย คือสะเก็ดไฟนะคือสะเก็ดไฟจะเกาะฝังนะครับฝังพวกนี้ขัดยังไงก็ขัดไม่ออก นะขัดยังไงก็ขัดไม่ออกถูไม่ออกนะครับจะเป็นสีเข้มๆแบบนี้นะครับจำไว้ก่อนนะจำสีไว้ก่อนนะครับสีออกทองแดงเถื่อนแบบนี้แต่ถ้าหงายตูดออกมาเห็นไหมครับเป็นทองแดงสดๆเลย ก้านชนวนค่อนข้างใหญ่ นะครับชนวนใหญ่นะสังเกตดูดีๆนะครับก้านชนวนจะใหญ่ นะก้านชนวนใหญ่นะครับรอยตะไบเล็กเบอร์ ความละเอียดละเอียดนิดนึงไม่หยาบนะครับเห็นไหมครับ ตะไบค่อนข้างใหญ่บริเวณนี้ต่อคำว่ารวยเดี๋ยวจะมาดูโค้ดกันนะครับพื้นบริเวณนี้ slope ไป slope ลงด้านข้าง นะครับ โค้ดรวยโค้ดรวยโค้ดรวยนะครับ นะครับโค้ดรวยนะครับจำฟอนต์ให้แม่นๆนะครับจำฟอนต์ให้แม่นๆสังเกตดูดีๆนะครับสังเกตดูดีๆเขาจะเป็นโค้ดตัวคมๆเล็กๆบางๆนะครับเล็กๆบางๆบริเวณพื้นในโค้ดนะครับจะมีเสี้ยนขนแมว เห็นไหมครับ เราจะสังเกตเห็นเสี้ยนในโค้ด ไล่ตั้งแต่รอเรือเลยเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่ง ขออนุญาตส่องดูหน่อย ในโค้ดนะครับจะมีเสี้ยนขนแมวเห็นไหมเนี่ยนี่ก็มองเห็นด้วยตาเปล่าไม่ว่าจะเป็นรอเรือวอแหวนยอยักษ์นะครับเห็นไหมครับเราจะสังเกตเห็นเสี้ยนอยู่ภายในร่องนะจะมีขีดขีดขีดยอยักษ์นี่ยิ่งเห็นชัดเลย เห็นไหมจะมีขีดขวาง อยู่ในร่องนะครับอยู่ในร่อง วอแหวนก็จะมีนะครับวอแหวนก็จะมีรอเรือก็จะมีนะครับสังเกตดูดีๆ ให้ดูหลายๆมุมนะครับ อันนี้ตอกเต็มเลยนะโค้ดเนี่ยบริเวณด้านบนรอเรือเนี่ย มุมหักเหนะครับเนี่ย ค่อนข้างที่จะเป็นเหลี่ยมเป็นฉากนะครับสังเกตเสี้ยนนะเสี้ยนตามพื้น นะครับตามพื้นโค้ดเห็นไหมครับ เนี่ย ขีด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 ขวางทางนี้จ่ายตังค์ได้เลยนะครับนี่ ดูความเป็นธรรมชาติ นะครับเดี๋ยวจะนำมาเปรียบเทียบให้หลายๆองค์นะวันนี้ต้องรีบกลับชิงไปซื้อมันก่อนเห็นมันมีอยู่เป็น10นะครับ อนาคตดีมีอนาคตแน่นอนนะครับมีอนาคตแน่นอน